บนฐานนะครับขนาดหนึ่งนิ้วนะครับ ของพญาคำลานะครับ
ท่าไทยนะ
สปีดโตดี
ราชาหนูทอง
จังหวะสุดท้าย
ครับตอบสุดท้าย
ดอแดดอแดโยลากมา
ไผรอกกินเป็นไผรอกกันหน่อย
หัวไฟแยมเปิดเรียบร้อย
ไฟทางนี้
เบนออกทางด้านขวา
บางของผู้อื่นไม่กูพัดถือกถือกแต่ว่าของกูน่ะบ่ได้เป็นประโยชน์เลย
วางหางเรียบร้อย ควันไหลกบมาบัง
อ้าว กูลง
ตอนนี้ควันบังนะครับ
บ่ได้กินเพราะบาท นี่บางยังไป
ตักกล่องซองอยู่นะครับตอนนี้
สูงเหลือเกิน
บังไฟบังไฟบินสูงนะครับ เบอร์มึงสังมาสัมผัสสัมผัสสัมผัสคนหลังหู้นะ ไปเลย
มีบางของเขาบางนี่แล้วมันขึ้นคักขึ้นแน่
อ่า
เออ
ตักตัก
แต่ว่ามันหังหมุนไว้ไว้เขาว่าสิได้บางร้อยกว่านี่ละ
เออ เออ
ช่วงโควิดต้องเอาไฟลัดไว้
ตอนนี้บังไฟอยู่ทั้งฟ้านะครับ
โอ้ยบ่เห็นดอก
บ่เห็นบ่เห็นต้องกล้องเท่านั้นบังไฟบินสูงอยู่
สูงซะเหลือเกิน บ่มีราคาแต่ว่าเขาหางมัน
สิลงเสฟ้าดำ
ไปน้ำของตู
ตอนนี้
เป็นทางนั่นเป็นฟ้าดำเป็นทางเลยนะ
ไหมจ้า
ของไฟมันอยากเอาหัวอันนี้แน่เลย
ลงเสฟ้าเป็นทางเสียงนั่น เป็นช่องเป็นช่องเป็นช่องขาวๆเป็นเสียงนั่น
มี
บ่แม่นบางนั่นไหน
ตัวหน่อยแห้ง
มีมีมีโอกาสบังบังบังวะมีโอกาสบังวะ
บางอยู่นะซักไป
ไอ
ยางยางซักใส่เนี่ย
ไอซักโยกออกโยกออกมีโอกาสบังนี่
ตัวล่างของผมกบมันมันบ่ผีมันผี ของบ่ใช่ไปล่างรุ่นนั้นบ่หัก
ไปไกลบังไฟไปไกลเลยตัวหน่อยยังอยู่ในกล่องยังตัวหน่อยเด้
ตอนนี้บังไฟไปไกลนะครับองศากล้องนะครับ ไอ้ซักเวลาเท่าไหร่ตอนนี้
อย่าเวลาเถอะ
ไล่ไล่เวลาเบิ้งเท่าไหร่โอ้ยังซองกล่องอยู่บังไฟบังไฟ ไปน้ำร่มเรื่อยๆนะครับบังไฟลอยไปไกลนะครับไปน้ำร่มนะครับ
สีบังกกอยู่ค่าได้เด้
ไอ้สาเห็นว่าท่านนั้น
เห็นเห็นบ่
ฮะ
บังกกอยู่ค่าได้นี่เด้อถอดมันบังกกอยู่ค่าได้นี่
อ่ะตอนนี้บังบังคนจะฆ่าแล้วนะครับ
เห็นชัดเจน
เดี๋ยวพาไปเบิ่งกองอีกตัวหนึงนะครับ ไปเบิ่งกองอีกตัวหนึงครับ
ไปอยู่ค่าเลย ไปอยู่
อ่า
ค่าหน่อยๆ ไปค่าอยู่มานี่
มันน้อยมันน้อย
ไฟน้อยนะครับไปไกลเรื่อยๆ
นี่นี่ซื้อต้นยูคาซื้อปลายูคาตัวเดียวออกมาเลยนี่
อ่าไปตรงนี้เนาะอ่า
หลอดลงมาแล้วพี่
หยอดลงไปแล้วหมึกไฟลอยตามลมไปไกลนะครับ
เออเห็นเห็นชัดเจนตลอดทั้งพี่
กล้องตัวนั้นแชทว่ากล้อง ตอนนี้กล้องติดนะครับ
รับไปไหมจังหวะสุดท้าย ตึง
เวลา
ร้อยเก้าสิบห้า
ร้อยเก้าสิบห้านะครับ บนฐานครับไท บ้านบัวนะครับขนาดหนึ่งนิ้วนะครับ สูตรบ่ล่างนะครับ ปล่อยเลยซักปล่อยเลย ปล่อยปล่อยเลย
เอาพร้อมพร้อมสามสองหนึ่งไป
เป็นสูตรบ่ล่างนะครับของไท บ้านบัวนะครับ ยัดต่อจุดเลยนะครับ เบียดไปทางขวาหัวแลน วางหางลวกบานนี่ วางหางเรียบร้อย ไท บ้านบัว จุดบ่ล่างนะครับ หางเสียบนะครับ เสียบแล้ว
ขึ้นยังไงลองจังสั้น โอ้ยกี่ไรกูกูก็มีแล้ว
โอ้ย บางนี่น้ำหนักหางขีดแปดนะครับ หางใหญ่นะครับเสียบแล้ว
กูจะไหวมันเมื่อน้ำ เป็นจังไหนลองจังสั้น เน่นขนาดครับเน่นขนาดเน่นขนาด โอ้ มีหมูแล้ว กูจะซื้อเราให้มันกินน้ำกูบาดนี่ กูได้หลายหลายๆเนี่ยกูบ่ให้มันกินน้ำ
หาง
เดียวเลยดิ่งเลย
เราเราง้อบ่
งอเลย
ปลายไม้ใหญ่ปลายไม้น้อยเจือกมันหน่อยใส่ลอย
เอาลอย
ขนาด หนึ่งนิ้วนะครับ หางเสียบนะครับหางขีดแปดเมื่อกี้นะครับไท บ้านบัวบ่พานนะครับแต่ว่าลำตัวไปได้นะครับ